ฟังคำนะนี่คือเขาเรียกว่าเหมือนช่วงปีใหม่อ่ะจะมีคนมาเขียนสกสหรือว่าจะมีเหมือนกับว่าส่งข้อความหรืออะไรดีๆบ้างนี่คือสุดยอดข้อความที่เลิศมากส่งตรง
ใช่ เล่า
พ่อน็อตแม่ชม
พ่อน็อตได้ส่งสคสให้พวกเราแล้ว
เขากลั่นกรองออกมาเป็นประโยคนี้
การกรองมาเป็นคำนี้แห่งปีเลยว่า
ว่า
Happy Wife Happy Life อะครับนี
เอ่
คนแห่เข้าไป
แปลว่า
อ
กดเลยกดไลค์กันเป็น 2,000 3,000 ได้เลยเพราะว่าแม่ชมพู่เนี่ยนะคะเขาก็ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจพา
เออ
ใช
กันทั้งครอบครัว่ ยกขยงไปเที่ยวเลย
เออ
แล้วก็ไปเที่ยวที่ไหนนะ แกไปเมกาปะ
แม่ชมไปไหนอะ
แม่ชมไปเมกาเนาะ
ไปอเมริกา
เออ
เพราะแกเห็นกินน้ำปงน้ำปั่นอะไรเอ
ป่ะ
อ๋
รวอนอยู่ก็
เออ
อ
คือเขาก็โพสต์คลิปแบบว่าประมวลภาพท่องเที่ยวหลายๆสถานที่แล้วก็เต้นเพลงฮิตนาได้แต่ได้แต่ได้แต่แล้วก็คือมันเป็นการแบบว่าเหมือนกับโยนกันไปโยนกันมาของคู่รัก
เออ อ๋อ
โยนกันแบบว่าเธอเป็นอย่างนี้เหรออกเอวสะโพกเข่าแล้วก็หมุนอย่างเงี้ยฉันรักเธอนะแล้วก็สลับกันทำอย่างเงี้ยแล้วก็ตามสถานที่ต่างๆ
อ่า อุ๊ยน่ารัก อ่า
แล้วก็ แม่ชมก็โพสต์คลิปนี้ลง
เออ
แล้วพี่น็อตเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า Happy Wife Happy Life อะครับคนก็บอกว่านี่แหละคือคำที่มันเลิศที่สุดซึ่งมันแปลว่า
เออ
ถ้าเมียมีความสุข เราชีวิตก็จะมีความสุข
หลักการที่ทำให้ชีวิตมีความสุขต้องทำให้เมียมีความสุข
ใช่แล้วก็ดูทั้งหมดก็ดูจะเป็นอย่างนั้นนะก็เลยเป็นสคสข้อความที่มันแบบโอ๊ยมันเลิศมากจริงๆอ่ะ
ใช่ เป็นคอมเมนต์ที่ถูกใจเมียทั่วโลก
จริงๆ
ใช่
จริง ต้องได้รับรางวัลสามีดีเด่น
จีแจน
Happy Wife Happy Life
Happy Life
เนี่ย
นี่
นี่
นี่ล่ะ
แม่ก็แคปไปให้กับทางบ้านทุกคนก็แคปไปให้สามีของครอบครัวดู
ใช
ใช่
เห็นไหม
่
แล้วเราล่ะ
เราก็คือพร้อมที่จะเป็น happy wife ให้กับทุกคน
ใช่
พร้อมอยู่
ถ้าเราเป็น Happy Wife เขาได้เราไปเขา Happy Life ไหม
happy life เพราะว่าเรา happy อยู่แล้ว
ใช่ ตาแข็งเลย